โอ้โกลเด้น
ได้
โอเคคุณผู้ชมผู้บอกวันนี้ผมจะเปิดแปลกๆนะทุกคนว่าผมจะเปิดในแปลกๆนะทุกคนผมอยู่ใน Discord
วันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าเดียวกว่าอะไรกันอย่างแรกที่เราจะทดสอบเนี่ยนายรู้ใช่ไหมเราจะทดสอบอะไร
อ๋อทดสอบว่า Discord มันดีแค่ไหน เสียง
เราจะมาทดสอบกันว่าถ้าตะโกนแล้วจะได้ยินเสียงดังไหม
ใช่เรามาลองกัน โดนตัดเสียงว่ะ
โอ้จริงจริงเอาจริงนี่มันหนักเลย นี่ขอว่าที่เพิ่ม นี้มาก็ดีเลยดีมากเลยเวลามีคนกวนตะโกนจะได้
เดี๋ยวทุกคนผมมีเพื่อนประมาณ2
จะได้ฟังเสียง
คนอยู่นะพี่บี้แล้วก็โกลเด้นแต่เอาจริงนะผมจะชวนพี่บี้มาถ่ายหน่อยแต่พี่บี้มันไม่ยอมมาถ่ายเพราะว่าพี่บี้มันไปเที่ยว เพื่อน1 บวก 1ได้เท่าไหร่1 บวก 1ได้เท่าไหร่
11ไม่ก็4
ผิดเพื่อน2
อ้าวทำไมล่ะก็1 บวก 1ได้4ถูกแล้ว
1 บวก 1ได้4โอ้ยสมองทึบเพื่อนก็สมองทึบว่ะ
เมื่อวานนายยังบอกเลย1 บวก 1ได้4
นั่นมันเพลงเพื่อนนั่นมันเพลง
เคยได้ยินเพลงไหมล่ะ
เขาได้ยินเพลงดิ1 บวก 1ได้4 2 บวก 2ได้2 3 บวก 3ได้ 8 4 บวก
ได้4
4ได้6
แต่นายบอกว่า1 บวก 1 1 บวก 1ได้4
เฮ้ยวันตีซะ โอเคเพื่อน
เร็วเร็ว
ก่อนที่เรา
เร็วจอยบ้า
จะไปเริ่มเล่นเกม Roblox อะไรนะเพื่อนเกมอะไรนะ
item asylum
ใช่ก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดเยี่ยมแล้วก็กดติดตามด้วยไปลุยกันเลย โอ้ นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันมาเนี่ยเฮ้ยลืมไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เราจะมาเที่ยวไปเราไปเล่นในนี่ก่อนดีกว่า เราเปลี่ยนชุดกันก่อนชุดฮะ ก็ได้นี่แกไม่อะไรก็ได้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น แกไม่อะไรแกไม่อะไรเปล่าแกไม่อะไรเปล่าไอ้ ตาย
อะไรทุกคนแล้วทุกคนเห็นว่าตัวละครผมเปลี่ยนไปมันต้องแปลกใจนะ ไอดีผมมันบั๊กมันเล่น item asylum ไม่ได้ กูก็เลยต้องมาเล่นไอดีลอง
ตายไปขาตายซะไอ้เหี้ยไปขาตาย
โอ้ย มาดิมา
มา เขีย ตายค่ะ
อ้า
เมื่อกี้อยู่แล้วเปิดจักรแตนเพื่อน
ตะกะเตนตะกะเตนยุงอยู่
ไหนวะ Where are you อยู่ที่ไหน
ตะกะเตนยุงอยู่
เอ๊ะเจอแล้ว เฮ้ยไม่รู้ทุกคนผมกำลังดูกำลังตกเวรอยู่ ถ้าเกิดฉันได้ปืนมังกรแล้วจะดีมากๆ ยังไม่ได้ปืนมังกรเลยของอาชีเมียฮอล
แล้วไหนแล้วไหน แป๊บนึงนะ แต่ แล้วนายลองดูในกระเป๋านายดิ
ทำไมเบื่อแปลกๆ ไปหนึ่ง ไม้กางเขนไม่อย่าเบื่อน โอเคแล้ว ให้รู้ให้งงอยู่ว่าให้งงอยู่แค่ไม่รู้ ให้งง ศีลธรรม รอไปเพื่อนแวมไพร์เพื่อนแวมไพร์เหรอ
อะไร ไม่มันแวมไพร์
เป็นแวมคนไหมเพื่อนเป็นแวมคนไหม
อย่าอย่า
เพื่อนจะโดนดับดาบไปเพื่อนดับอัสเตอร์ดาร์กได้
เดี๋ยวนายเจอด็อกเตอร์เปปเปอร์
เฮีย
ดอก ดอกเปปเปอร์ ปิวไว้นอก map เลย
อ๋อมีเทรนด้วยว่าตอนนี้จะมีเทรนด้วยนะ
ไม่ดิ
ไหนวะ
ใหญ่
โอเคตรงนี้นี่เอง ถีบแม่ง ถีบแล้วตกแบบเพื่อนถีบแล้วตกแบบ
เดี๋ยวเจอไดออนนูเดิล เจอไดออนนูเดิล
มีอะไรได้บูออน
นายเจอแน่นอน มาเองที่ถึงที่นี้ มันไม่มาคือมันกว่า
แกใหญ่ว่าเพื่อนฉันบอกอย่างดีเพื่อน Where are you
อยากโหดต่อกัน
เชียร์เทนเทนช่วยกูด้วยเทนเทนเทน เทนไม่ช่วยเพื่อน
ถ้านายพุ่งแล้วนายไปชนอะไรแม้แต่นิดเดียวนายจะล้มเลย โอ้ยฮิตแมน
ไม่จะมี ฉันมีฮิปแมน
ฮิตแมน
มาแล้วเฮ้ยด้วยอะไร
ดอก
ตกแบบตายอ่ะ
ดอก ดอกแบบ
ไอทำอากัน โอ้ยยังมองไม่เห็นนะ
ไอ้ยิงติดน้ำไอ้เหี้ยยิงติดน้ำ
อ๋อ
โอ้ ทำไมไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันโกงอย่างไรก๋วยเตี๋ยวใจอ่อนเนี่ย
เอาเดียวเพื่อนแกโกงอ่ะเพราะอะไรเพื่อนแกเลือดประมาณ600ค่าแกยังไม่ตายเลย
เออ จะเสกอีก จะเสกของบางอย่างให้นาย
อะไรอ่ะ อ๋อมา ต่อสู้มา มา ต่อสู้มา มานี่มามีเอฟมา ไม่รู้ตีวัว
โอ้โหไม่ยังไม่ทันเข้าใกล้เลย
ตีวัวเพื่อจะตีวัวจะไม่รู้ว่าแกอยู่ไหน
ใช่ยังมีเรื่องหนูเลย โอ้ยไอ้ยังไม่ทันกดตกเลย
แต่ตา ไม่รู้จะกดจะตีวัวยังไม่รู้
โอ้ยตายแล้ว
มันมองไม่เห็นอะไรเลย แอะ
ยี่เกิดตาย นี่
อ๋อเมื่อกี้ต้องการสิ่งของสิ่งนี้ เปล่า ซานต้าคลอสส่งของมาให้เด็ก เด็กดี
อันนี้มา โอ้โห
ต้องการของขวัญไหมเพื่อนต้องการของขวัญไหม
พูดกับฝูแล้ว
มา ตกแมปตาย
เฮ้ย
แกอย่าห้ามแกรู้จักของน้องคนแกรู้จักคนนี้เปล่า
โอ้ยอย่างนี้ต้องใส่ทำความสะอาดก็บอก คือโลกกอดติดก็
โอ้ my god ไม่เอา ไม่เอาถ้าไม่เอาโอ้ my god ยังไม่เอา โอ้ยเว็บพอย เอ้ยเยี่ยมกูบอดีสัส
กลัวดิ
ด้วยกูกลัวติดตามมาไปด้วย
กลัวดิ
มาดิ มาดิ ติดยิงมั่วยิงมั่วไม่รู้เหี้ยอะไร
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ทำไมเพื่อน
ซาบู เฮ้ยคืออะไรอ่ะอยากได้อ่ะบอกชื่อปืนหน่อยดิ
โอเคได้เพื่อนมันเขียนว่า S
เขียนว่าอะไรนะ
S O
โอ
แล้วก็ตัว L หรือว่า A M วะอ้อ L ไม่ใช่ L บอกว่า
เนี่ย
E
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ไงขอชี้เกาเถื่อดิ
มันใช่เปล่าวะ
ใช่เลยว่าใช่เลย
มันคืออะไรอ่ะ
ใช่เลยใช่เลย
อันนี้มันระยะใกล้นี่ไม่ยิงระยะใกล้
กำลังรู้แล้วว่ากำลังรู้แล้วถ้าเกิดใช้เข้าใกล้
เฮียติดดีด้วยแล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรคือสีม่วงวะ
โอ้โอ้อ้า
อ๋อยิงเลย
มันจะยิงรัวเพื่อน ลูกเต๋า
เฮ้ยมันเหมือนอีโบนี่เลยอ่ะแล้วมันเหมือนอีโบนี่เลยอะใช่ไหม
ใช่เพื่อนถ้าจะสตันแกเพื่อนแกโดนจับเลย
มันเหมือนอีโบนี่แบบ
ฮะ
ไม่ผิดเลย
เฮ้ยแกทำได้ไงเป็นไปบ่ได้
เนี่ยมันเหมือนไอ้เนี่ย
เฮ้ยแกกลัวอุปกรณ์สิ่งนี้เปล่า
เออ นี่มันแวน คิดว่าแวนจะสูงไม่ได้
วิชาปืน อะไรแรงกว่ากัน แล้วบอก
เวท
มันฝังระหว่าง โอ้จะได้เอาแล้วแบบ
แต่รู้ไหม แต่รู้ไหมแม่กวาดนี่มันเหมือนแวนไม่ผิดด้วยแค่มันสแปมได้คือมันไม่มี cooldown ไอ้ไม้กวาดเนี่ยมันไม่มี cooldown เว้ยมันเหมือนแวนเป๊ะๆแค่มันไม่มีไม้กวาด
ไปเพื่อน
ไม่แค่มันไม่มี cooldown แต่ให้โดนแล้วอย่าหวังจะรอดเลยเพราะว่ามันแรงกว่าแวนเยอะ
ไอ้ร้อน จะบาลงหรือว่าบาลงใส่ตัวเอง
โอ้ยอย่าเพิ่งนี้อย่าเพิ่งนี้
ไม่ต้องบอกมึงหรอกว่าฉันก็ตายแล้วเดี๋ยวฉันก็เขาไปคุยกับพระอินทร์จริงๆ
อะไร หุ่นให้ทดลองอยู่
คุยกับพระอินทร์จริง
วันนี้เรามาลอง โรมินี่ลาเตอร์อะไรสักอย่างนึงเลยคล้ายๆคล้ายอีโบนี่แอนไอโบนี่
อีโบนี่มีสองปืนเหรอเพื่อนอีโบนี่
damage 20
ช่วยด้วยจะกลายเป็นโมโนโครม
เวลาตายแล้วมีเอฟเฟกต์ด้วย
เพื่อนเพื่อนแกช่วยไอ้นี่หน่อยได้ไหมเพื่อนแกช่วยเสกไอ้นี่หน่อยได้ไหมไอ้ชุดโกคูดิบอะ
เออ
ช่วยเสกชุดโกคูดิบหน่อย
เจ๊ใส่กันเอาละ เออเดินหนึ่งเข้า12ดูว่าเออเข้าสิ ดูเหมือนว่าเออไม่ดูเหมือนว่าอีโบนี่น่าจะ damage น้อยกว่าจะรัวกว่าอีโบนี่ damage น้อยกว่าแต่รัวกว่า แต่ถ้าเป็นโหมดนี้อะ โหมดนี้ โอ้โหโคตรแรง
เพื่อนได้กำลังใส่เซฟฟี่พวกนี้อยู่
เตะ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 
โอ้ยโอ้ย
ไปเลยผีเสื้อผีเสื้อน้อย
เอ้ยบ้านอย่างไรผู้สร้างเขาทำได้สวยมากเลยนะโมเดลแต่ละอันอะ
ใช่ผมชอบปืนนี้อ่ะปืนนี้เท่ดีนี่ออกมาเป็นผีเสื้อเห็นดาวอยู่คอก็แค่
โอเคเพื่อนได้มาปิดคลิปแล้วเพื่อนได้มาปิดคลิปแล้ว
โอเคเฮ้ยก่อนปิดคลิปจะขอทำอะไรบางอย่าง ก่อนปิดคลิปจะขอทำอะไร
What the heck ไปคุยกับให้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เรามายืนกันก่อนเมื่อเรามายืนเรามายืนกันก่อนเมื่อเรามายืนกันก่อนยืนบอยแบนด์กันก่อน
จบแล้ว ฮะ
เรามายืนก่อน
ทำไมนายเกิดที่เดิม
เออมายืนจนยืนจบกันก่อนเพื่อนโอเค โอเคเอาเป็นว่าผมขอจบเพลงแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายนะโกลเด้น
บ๊ายบาย